พี่น้องพี่น้องป้องปายเอ้ยยายบลก็งมแง้มงมแง้มอยู่กับนี่ละจังซี่ละพี่น้องเบิ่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 ง ท่านนี่แล้วตีทัวอยู่จักอีหยังเป็นอีหยังบุ เก็บของกันบาดนี้ หกสะซ้ายยายหยาดอยู่พี่น้องเอ้ย เสียงลูกเสียงหลานก็ได้ หลานกับน้องสาว มาแต่ชุมแพอีกครอบครัวตัวจอยนั่นล่ะพี่น้อง ครอบครัวตัวจอยนั่นล่ะมาอีกแล้ว อันนี้สิเตรียมส่งมื้ออื่นเด้อพี่น้อง เตรียมส่งมื้ออื่นสำหรับ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับออเดอร์สำหรับน้ำออเดอร์น้ำพริกออเดอร์ปลาแห้งออเดอร์ปลาร้า เบิ่งเจ้านี่ผู้เดียวนี่5 กิโลนี่พี่น้องส่งลงเชียงใหม่ จะกล้องบักเอฟบักเอฟบักเอฟเลยเอ้า รอรับเด้อรอรับสินค้าเด้อมื้ออื่นนี้บนจะขนไปส่งเด้อพี่น้อง เก็บของก็มาได้โอ้ยเมื่อยเมื่อยจะไม่นี่ยังเป็นนี่ยังแน่ ผู้ใดสนใจผ้าพันคอสั่งได้เด้อจ้าผ้าพันคอกับปุ่นปุ่นปุ่น เต็มมัน ข้างล่างโซฟาเยบนอยู่นี่ละพ่อใหญ่แล้ว พ่อใหญ่รู้นี่เราจัดให้มึงบ่ เราซื้อมาให้ยายบลใส่แล้วก็เอาไว้ใต้โซฟานี่มันยังค่อยประหยัดพื้นที่เพิ่นว่า มันยังกว้างขวางเพิ่นว่า เห็นบ่ อันห้อยบกออกไปนั่นส่งไปแล้วพี่น้องก็มีสั่งมาอยู่เรื่อยๆอยู่นี่ ก็มีสั่งมาเรื่อยๆอยู่ผ้าพันคอก็ได้พี่น้อง ก็พอได้ขายอยู่เนาะก็พอได้ขายอยู่ก็โอเคอยู่ดอกผู้ใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้พี่น้อง ชุดละ600พร้อมหมวกนะ ชุดละ600พร้อมหมวก สีสำหรับ ผู้เฒ่าแน่จักหน่อยแล้วก็แล้วแต่ความมักดอกว่า อันสีเขาเอิ้นสีสลับเนาะ นี่ คล้ายๆกันกับอันนี้แต่ว่าออกเข้าเขียวจักหน่อยส่งให้เพิ่นไปแล้ว ว่างๆขึ้น นี่นะมีเท่านี้เด้พี่น้องมีเท่านี้เด้ บัดนี้ยายบลสิเฮ็ดแตะหมวกเด้บัดนี้ สิเฮ็ดแตะหมวกเพราะว่าไหมมันเหลืออันละม้วนสองม้วนกะจีมันบ่พอชุดเนาะกะสิเฮ็ดแตะหมวกแหละ มื้อเช้านี้ ก็เอาไปใส่ติละอันเจ้าของก็เฮ็ดไว้ก็เอาไปใส่ติละพี่น้องเพราะว่าหยังมันหนาวเนาะ มันหนาว เอาไปใส่ก็อุ่นอยู่หมู่เฮ็ดไว้หลายๆก็ได้ แล้วเบิ่งอุปกรณ์ยายบลเฮ็ดดูพี่น้องจะได้เก็บเข้าที่เข้าทางเด้อบาดนี้แล้วเบิ่งดู พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นหัวก็แพ็กแล้ว หัวก็แล้วหัวก็หยังก็สิเก็บตัวบาดนี้เก็บเมียนเฮียนเมียนซ่านอาบน้ำอาบในพักผ่อนกินข้าวกินปลาตัวใหม่มันค่ำเด้พี่น้อง โอ้ยเจ้าอันหยังเป็นอีหยังแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อเบิดเว้นงอกแงกงอกแงกอยู่จังซี่แหละพี่น้อง อันนี้ยายบลเขาก็เฮ็ดแล้วเด้นี่เฮ็ดแล้วมื้อนั้นน่ะพี่น้องนี่ อันผ้าพันคอ สิมีแต่ผ้าตัวนี้พี่น้องเพราะว่า ไหมมันบ่พอไหมมันเบิด สิได้แต่ผ้าหมวกสิบ่ได้ถามว่ากว้างบ่มันก็กว้างเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นไหมขนแกะ ลายพื้นฐานพี่น้องลายตะขาบ ลายเปียนั่นน่ะ อุ่น สำหรับ ผู้หญิง สีแบบนี้สำหรับผู้หญิงผู้ใดอยากซื้อให้แม่ให้หยังก็สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อสั่งมาได้ สีใส่แบบใดก็ได้ สีห่มแบบ จังสีเนาะ ก็ได้สองทับมันก็ได้สองทบแหละพี่น้อง ได้สองทบ ก็อุ่นดีพี่น้องก็อุ่นดีอยู่ล่ะพอเรียกว่ากว้างพร้อม นุ่มเบานะคะไหมขนแกะ พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้ก็สั่ง อันนี้มีแต่ผ้าเด้อตัวนี้มีแต่ผ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แต่ผ้าก็ทักเข้ามา เดี๋ยวว่างๆที่บนสิเฮ็ดหมวกอันนี้มีแต่หมวกก็มีหยังสินะ อันนี้มูนี่เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดนี่มูนี่ อันนี้เป็นสีพื้นนี่พี่น้องสีพื้นเป็นชุด หมวกพร้อมอีหยังพร้อมจังซี่นะ นี่เขาที่เขาทางก่อนพี่น้องเอ้ย มือเว้นงองแงงองแงอยู่ เสียงดัง จังสีตัวขั้นมอไว้ยังสีมันจะบ่มีปัญหาพี่น้อง นั่นดี จัดเข้าไปใต้ตุก เป็นไงรู้นี่ตัว แล้วมาจัดไห่ร้อนไปซื้อ ตะกร้ามาใส่ให้ ตัวอุปกรณ์การทำงานยายบุญ อันนี้เด็กยายบุญใส่อยู่ยายบุญใส่อยู่สองผืนพี่น้อง ผ้าพันคอ นี่มันเป็นไหมพรม จะได้ยายบุญเอาเข็มกัดไว้ คือออกก็ได้บาด คือเอาออกก็ได้บาดเนี้ย โอ้เจ้าของกัดเราจะกระบายยังไงวะพี่น้อง จะไปเกี่ยวเขาจังไดเนาะมันนี้ ให้รถเข็นกัดไว้ อันนี้มันเป็นไหมพรม ก็อุ่นอยู่แหละพี่น้องแต่ว่ามันน้ำหนักมันหลาย ตัวนี้น้ำหนักมันหลายพี่น้องน้ำหนักมันหลายมันถิงตัว มันเบาๆคือจังอันไหมขนแกะแต่ว่าถามว่ามันอุ่นบ่มันอุ่นเด้ มันก็อุ่นน่ะพี่น้องมันก็อุ่นเด้แต่ว่า มันหนัก ไหมพรมเนี่ยมันหนัก มันยังเราเอา เก็บก้อนบาดให้พี่น้อง หยอกกันไปกันมากับพี่ ให้ที่บันนี้เน็ตเอ้ย เอาสำนักก้อนพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้ผ้าพันคออยากได้ปลาร้าสับอยากได้น้ำพริกปลาทูขัวแห้งแบบใส่แมงดาบ่ใส่แมงดาอยากได้ปลาแห้งแต่ว่าปลาแห้งพี่น้องปลาแห้งถ้าผู้ใดสั่งมาช่วงนี้นะคะก็จะคงจะเป็น สิได้บ่นอกก่อนปีใหม่ช่วงปีใหม่เขาก็ต้องปิดแม่นบ่ เพราะว่าปลาเฮาแห้งบ่ทันพี่น้องปลาแห้งบ่ทันเดี๋ยวถ้ามีจังใดเยอะบนมาโพสอีกนะคะ ชุดนี้ออกไปนี่เกือบ30แพ็คมั้งประมาณพุ่นละ หมดไปเรียบร้อยนะคะพี่น้องหมดไปเรียบร้อย กะ ยัง ของต่างประเทศอีกกะหลายเพจอยู่แต่กะยังบ่ทันได้ สิมีของส่งให้เพิ่นยังบ่ทันได้ส่งเพราะว่าของเฮายังบ่แห้งบ่ทันพี่น้องเฮาต้องการแบบว่าให้มัน โอเคอ่ะ ส่งไปบ่เสียหายบ่ขึ้นลงขึ้นล่าอีหยังสิเนาะเฮ็ดบนก็จังสิส่งให้จังซี่นะ คงจะ หลังปีใหม่บ่เนาะหรือจังใดนี่ล่ะเดี๋ยวจังค่อยสิติดต่อกันอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับของต่างประเทศ อันผู้ใดสิสั่งปลาก็ถามมาได้ทักมาได้แต่ว่าสิสะดวกส่งให้มีของส่วงใดเดี๋ยวอยู่บนก็สิ บอกอีกเทื่อนึงทักมาในไลน์ในหยังเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอบคุณหลายๆจ้า